สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ โดนเต็มเต็มกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นใหญ่ของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เบือนรักฮามาสเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และเครื่องบินรบเทพอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นใหญ่ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองคานยูนิสใส่ไม่ยั้งแตกกระจายเลยกองทัพอิสราเอลยึดคลังอาวุธของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาได้จำนวนมาก รวมถึงใช้โดรนสอดแนมในพื้นที่อาคารพลเรือนที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้เป็นฐานก่อการร้าย พบอุโมงค์ใต้ดินอยู่ใต้ห้องนอนเด็ก พบรูอุโมงค์ใต้ดินแทบทุกหลัง และพบภาพตัวตลกชาวปาเลสไตน์ที่ถ่ายคลิปวิดีโอพร้อมเบื้องหลัง ที่เป็นการถูกโจมตีจากกองทัพอิสราเอลจนทำให้บ้านเมืองราบพนาสูรจากการที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้อาคารเหล่านั้นเป็นฐานก่อการร้าย เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezbollah และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลนะครับถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เพื่อนรักของฮามาสอย่างต่อเนื่องที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนและมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลโดยฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพ F-16 F-15 F-35 ยิงระเบิด JDAM ที่มีน้ำหนักมากถึง 2,000 ปอนด์ถล่มโจมตีใช้ตึกฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ซัดตึมซัดตึมไม่เหลือเลยนะครับจะทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟและแรงระเบิดแรงมากๆจริงๆนะครับจากตำแหน่งที่เครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลนั้นเผยแพร่คลิปวิดีโอผ่านกล้องเล็งของพวกเขานะครับพี่น้องงานนี้ส่งผลให้คาดว่ากลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากแน่นอนนะครับโดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าได้ส่งเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลโจมตีคลังอาวุธของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อย่างน้อย2แห่งนะครับในเมืองฮูลาและเมืองทันลูเชทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลระบุไว้โดยอาคารที่เพิ่มเติมโดยกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ก็มีการถูกโจมตีด้วยเช่นกันนะครับจากเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลโจมตีโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆในเมืองเมอันจาบันเมืองไอตารูนเมืองยารูนก็ถูกโจมตีเช่นกันนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวเสริมนะครับพี่น้องงานนี้ก็ส่งกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระละหรือยมบาลหรือมัจจุราชในนรกจำนวนมากนะครับรวมถึงกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah สูญเสียยุทโธปกรณ์สูญเสียตึกอาคารเหล่านี้และสูญเสียชีวิตของทหาร Hezbollah เองเหล่านี้นะครับโดนซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้ไม่น่าหลบทันแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะมุดอยู่รูอุโมงค์ใต้ดินใต้อาคารเหล่านี้ก็ไม่น่ารอดเช่นกันนะครับเพราะว่าระเบิด JDAM ของกองทัพอิสราเอลนั้นก็มีอานุภาพที่รุนแรงสูงนะครับสามารถเจาะไปยันอุโมงค์ใต้ดินเลยทีเดียวงานนี้ก็ฝังกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah จำนวนมากดับเกลื่อนดับสยองเป็นปุ๋ยในพื้นที่ของเลบานอนตอนใต้ต่อไปนะครับจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezbollah เองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่เป็นผลงานของกองทัพอากาศอิสราเอลอีกแล้วนะครับ เมื่อได้ถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและกลุ่มก่อการร้ายญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์นะครับที่กองทัพอิสราเอลรายงานว่ากองทัพอิสราเอลนั้นได้ทำลายสถานที่ปล่อยจรวดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์ในเขตมนุษยธรรมในคานยูนิสนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับพี่น้องที่เครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลได้ทำลายสถานที่ปล่อยจรวดขีปนาวุธสำเร็จรูปนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลระบุไว้ซึ่งองค์กรกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์ได้วางไว้ภายในอาคารแห่งหนึ่งในศูนย์พักพิงในเขตมนุษยธรรมในคานยูนิสนะครับก่อนการโจมตีมีความใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บของพลเรือนซึ่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์นั้นยังคงปลูกฝังอาวุธและโครงสร้างพื้นฐานของพวกเขานะครับในอาคารของพลเรือนรวมถึงศูนย์พักพิงหรือใจกลางของประชาสังคมปาเลสไตน์นะครับโดยใช้พลเรือนเป็นเกราะมนุษย์นะครับหรือเกราะป้องกันจากการโจมตีของกองทัพอิสราเอลซึ่งกองทัพอิสราเอลก็ไม่มีทางเลือกนะครับก็ได้อพยพผู้คนออกจากพื้นที่ต้องสงสัยและพื้นที่โจมตีของอาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลและนำมาสู่การยิงอย่างรวดเร็วรุนแรงและแม่นยำครับใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์และฮามาสเหล่านั้นนะครับจะทำให้เสียหายยับเยินได้มีชิ้นดีในที่สุดนะครับพี่น้องคาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์เสียชีวิตจำนวนมากแน่นอนนะครับพี่น้องและสูญเสียยุทโธปกรณ์จำนวนมากไปด้วยนะครับจากการโจมตีที่แม่นยำรวดเร็วรุนแรงเด็ดขาดของกองทัพอากาศอิสราเอลแบบนี้ซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้ครับพี่น้องเสียดายที่ภาพขาวดำนะครับถ้าเป็นภาพสีคงจะสะใจกองเชียร์น่าดูนะครับซึ่งก็ช่วยไม่ได้นะครับในเมื่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมาเปิดฉากเล่นงานประเทศอิสราเอลก่อนกองทัพอิสราเอลก็ต้องเปิดฉากโจมตีสวนกลับคืนเป็นธรรมดานะครับพี่น้องส่งผลให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสตูนเป็นชีพถูกทำลายเสียหายยับเยินจำนวนมากนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองไม่รู้ว่าคิดไปได้อย่างไรนะครับที่เอาชีวิตชาวปาเลสไตน์เป็นโล่มนุษย์เป็นเกราะกำบังจากการโจมตีของอิสราเอลนะครับที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสและญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์มักใช้วิธีนี้นะครับโดยไม่สงสารชาวปาเลสไตน์ด้วยกันเองเลยนะครับพี่น้องไม่รู้ว่าจิตใจพวกเขาทำด้วยอะไรนะครับไปเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลแล้วเอาชีวิตชาวปาเลสไตน์เป็นเกราะกำบังเป็นโล่มนุษย์แบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับพี่น้องงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้เคลื่อนย้ายประชาชนชาวปาเลสไตน์ไปให้มากที่สุดก่อนนะครับก่อนที่จะโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านี้ต่อไปนะครับส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือโยบาลต่อไปในนรกจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับรายการต่อมาครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้เผยแพร่คลิปวิดีโอที่พวกเขาสามารถยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่ตึกอาคารพลเรือนได้เป็นจำนวนมากนะครับและมีการใช้โดรนจิ๋วบินเข้าไป ตรวจการนะครับหาตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมถึงตำแหน่งของกับดักระเบิดนะครับพี่น้องที่อยู่ในห้องอาคารต่างๆนะครับก็พบว่ามีระเบิดอยู่ด้วยนะครับและมีการขุดรูอุโมงค์ใต้ดินที่บริเวณห้องนอนของเด็กนะครับในอาคารพลเรือนเหล่านี้นะครับที่แสดงให้เห็นว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายนั้นได้เอาห้องนอนเด็กเป็นเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของพวกเขานะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นซึ่งไม่รู้ว่าทำไปได้อย่างไรนะครับแทนที่จะให้ห้องนอนเหล่านี้เป็นที่นอนสำหรับเด็กชาวปาเลสไตน์แต่กลับใช้เป็นฐานก่อการร้ายแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องมากๆนะครับและการที่กองทัพอิสราเอลใช้โดรนจิ๋วมาสอดแนมก่อนก็แสดงให้เห็นว่ากองทัพอิสราเอลก็มีการระวังป้องกันภัยเป็นอย่างมากนะครับเพื่อไม่ให้โดนกับดักของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายเล่นงานเอาซึ่งอาจจะมีระเบิดดักเล่นงานทหารอิสราเอลได้นะครับและมีภาพการปฏิบัติภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีส่วนตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใส่ไม่ยั้งอย่างต่อเนื่องนะครับใช้อาวุธประจำกายที่มีถล่มโจมตีส่วนตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใส่ไม่ยั้งสัดตุ้มสัดตุ้มไม่เหลือนะครับจนทำให้ยึดอาวุธยุทโธปกรณ์และปลิดชีพฮามาสได้จำนวนมากนะครับเป็นปุ๋ยในแดนของฉนวนกาซาต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองที่มาทำไม่ดีต่อประเทศอิสราเอลก่อนสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและภาพเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่ชาวปาเลสไตน์ตัวตลกนะครับพี่น้องที่มีสื่อเผยแพร่ภาพของเขาออกมาให้ชมตลอดนะครับว่าเขาเป็นประชาชนชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในฉนวนกาซานะครับที่เขาออกมาเผยแพร่คลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นว่าอาคารพลเรือนหรือตำแหน่งที่พวกเขาพักอาศัยอยู่นั้นถูกกองทัพอิสราเอลทำลายจนเสียหายยับเยินราบพนาศูนย์เหลือแต่ซากปรักหักพังไปนะครับพี่น้องแต่เขาคนนี้ก็ยังทำคลิปตลกภาพตลกให้กับชาวโลกชาวปาเลสไตน์หรือชาวชาติอื่นๆดูอยู่นะครับพี่น้องว่าเขายังอยู่ในปาเลสไตน์ยังอยู่ในฉนวนกาซานะครับพี่น้องซึ่งดูจากภาพเหล่านี้ก็แสดงเห็นว่าชาวปาเลสไตน์หลายคนก็มีความสามารถมากๆเลยนะครับพี่น้องที่เล่นทั้งตลกได้ทั้งสร้างอุโมงค์ใต้ดินขนาดใหญ่ได้แบบนี้แสดงว่าพวกเขามีความสามารถมากมายนะครับแต่น่าเสียดายที่ถูกครอบงำโดยกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายจนถูกหล่อหลอมให้เป็นส่วนหนึ่งของการก่อการร้ายในการเล่นงานประเทศอิสราเอลหรือเอาชีวิตมนุษย์เหล่านี้มาเป็นเกราะกำบังจากการโจมตีของอิสราเอลก็เป็นสิ่งที่น่าสงสารพวกเขามากๆนะครับก็ขอให้พวกเขารอดพ้นจากเงื้อมือและการถูกครอบงำจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและกลุ่มก่อการร้ายอื่นๆเร็วๆด้วยนะครับและคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับในแอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากๆครับ